ดใหญ่อีกนะ ว่าไม่ใช่ฝึกจิตรักษาจิตแล้วให้ได้จิตที่บริสุทธิ์มานะผิดอีกนะ เพราะจิตเป็นสิ่งที่ต้องปล่อยวาง นะ โอ้นี่สาวกภาษิตทำเสียเยอะเหมือนกันนะ พอมาเจอของพุทธเจ้าเนี่ยโอ้ยคนละเรื่องนะนะ พุทธเจ้าบอกเรานี้ถูกจิตคดโกงหลอกลวง นะมาตลอดกาลยาวนาน เมื่อจะยึดก็ยึดเอาว่าจิตเนี่ยเป็นของเรา ถ้ายังมีคำว่าจิตนี่คือไม่ใช่ นะ จิตเป็นธาตุตามธรรมชาติ พุทธเจ้าบอกภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิต บ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน ดังนั้นถ้าจิตเป็นของเกิดดับสิ่งใดที่เกิดได้ดับได้เป็นสังขตธรรมไม่ใช่อสังขตะ สภาพของอสังขตะคือนิพพานคือเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏ เมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ เป็นของไม่เกิดดับดังนั้นของเกิดดับทั้งหมดไม่ใช่ต้องทิ้งหมดเลย อย่างนี้ ดังนั้น การฝึกจิตรักษาจิตตามดูจิตอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อ ไม่ให้จิตไปตั้งในอันดับแรก อารมณ์ที่ไม่ดี ผืนนาเลวเป็นอกุศลอันนี้ต้องจัดการก่อน จากนั้นให้มันมาตั้งในอารมณ์ที่เป็นกุศล จากการตั้งในอารมณ์ที่เป็นกุศลแล้ว ต้องรู้ธรรมะที่ลึกซึ้งปราณีตขึ้นไปว่า อารมณ์ที่เป็นกุศลก็ยังเป็นภพ เราต้องรู้บทธรรมที่ปราณีตลึกซึ้งขึ้นไปว่า พุทธเจ้าบอกว่ามูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ดังนั้นการมีภพชั่วลัดนิ้วมือเดียวเหมือนมูดคูดเนี่ยเปื้อนเรา อุปมาเหมือนเสลดเหมือนน้ำหนองเหมือนโลหิตเหมือนน้ำลาย อุปมาพูดไว้ซ้ำกันหลายรอบเปลี่ยนแค่อุปมาแค่นั้นเอง แต่หลักการเดียวกันคือภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวน่ารังเกียจ กุศลก็เป็นภพ เพราะจิตไปตั้งในอารมณ์ที่เป็นกุศล นะ น่ารังเกียจเพราะอะไรเพราะการเกิดมีขึ้นแล้ว หลักปฏิจจสุวาจะต้องชัดเจน เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้ว พระองค์เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาความแก่และความตาย ทำยังไงจะไม่ต้องตาย พระองค์ต้องไปสาว่าแก่และตาย มีเหตุมาจากอะไร มีเหตุมาจากเกิด เกิดมีเหตุมาจากอะไรมาจากภพ นะ พุทธเจ้าบอกอานนท์ ถ้าภพไม่มีโดยประการทั้งปวง ชาติจะมีได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้ถูกต้อง และถ้าชาติไม่มีโดยประการทั้งปวงแก่และตายมีได้ไหม พระอานนท์บอกไม่ได้พุทธเจ้าบอกถูกต้อง นี่คือพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะ โสดาบันจะเป็นผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ หลักการของธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือเรียกว่าอิทัปปัจจยตาแค่นั้นเอง นะ ดังนั้นอิทัปปัจจยตาสี่บรรทัดโยมต้องจำให้ได้ให้แม่น อิมัสสมิงสติอิทังโหติ แปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติ เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนี่หลักการมีแค่นี้อิทัปปัจจยตา นะ ซึ่งพระเจ้าเรียกมันว่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ